สวัสดีครับท่านที่รักในองค์พระเยซูคริสต์เจ้าเช้าวันใหม่ เราเริ่มต้นด้วยพระคำนำพระพร จาก2 ติโมธีบทที่2ข้อ14ถึง25ดังนี้
จงเตือนเขาทั้งหลายถึงข้อนี้และกำชับเขาต่อพระพักตร์พระผู้เป็นเจ้า ไม่ให้เขาโต้เถียงกันในเรื่องถ้อยคำซึ่งไม่เป็นประโยชน์เลย แต่กลับเป็นเหตุให้คนที่ฟังเขวไป จงอุตส่าห์สำแดงตนว่าได้ทรงพิสูจน์แล้ว เป็นคนงานที่ไม่ต้องอาย ใช้พระวจนะแห่งความจริงอย่างถูกต้อง จงหลีกเสียจากคำสอนที่ไร้คุณธรรม เพราะคำอย่างนั้นจะนำคนไปสู่อธรรมมากยิ่งขึ้น และคำพูดของเขาจะแพร่ออกไปเหมือนแผลเนื้อร้าย ในพวกนั้นมีฮีเมนีแอส กับฟิเลทัสเป็นต้น คนทั้งสองนั้นได้หลงจากความจริง โดยถือว่าการฟื้นจากความตายนั้นได้ผ่านพ้นไปแล้ว เขากำลังทำให้ความเชื่อของบางคนไขว้เขวไป แต่ว่ารากฐานซึ่งพระเจ้าทรงวางไว้นั้นมีตราประทับไว้ว่า องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงรู้จักคนเหล่านั้นที่เป็นของพระองค์ และให้ทุกคนซึ่งออกพระนามขององค์พระผู้เป็นเจ้าละทิ้งความชั่วเสีย ในบ้านใหญ่หลังหนึ่งหนึ่งมิได้มีแต่ภาชนะทองและเงินเท่านั้น แต่มีภาชนะไม้และภาชนะดินด้วย บ้างก็เพื่อศิลปะ และบ้างก็สามัญ ถ้าผู้ใดชำระตัวให้พ้นจากสิ่งที่ไม่มีค่า เขาก็จะเป็นภาชนะที่มีค่า ซึ่งชำระให้บริสุทธิ์แล้ว เหมาะที่เจ้าของเรือนจะใช้ให้เป็นประโยชน์ พร้อมกับการดีทุกอย่าง ดังนั้นท่านจงหลีกหนีเสียจากราคะตัณหาของคนหนุ่ม และจงใฝ่ในทางธรรม ในความเชื่อ ความรัก และสันติสุขร่วมกับผู้ที่ออกพระนามขององค์พระผู้เป็นเจ้าด้วยใจบริสุทธิ์ อย่าข้องแวะกับปัญหาอันโง่เขลาและไม่เป็นสาระ ด้วยรู้ว่า ปัญหาเหล่านั้นก่อให้เกิดการทะเลาะวิวาทกัน ฝ่ายผู้รับใช้ขององค์พระผู้เป็นเจ้า ต้องไม่เป็นคนที่ชอบการทะเลาะวิวาท แต่ต้องมีเมตตาต่อทุกคน เป็นครูที่เหมาะสมและมีความอดทน ชี้แจงให้ฝ่ายตรงข้ามเข้าใจด้วยความสุภาพ ว่าพระเจ้าอาจจะทรงโปรดให้เขากลับใจและมาถึงซึ่งความจริง
หลายปีมานี้คริสตจักรได้รับความบอบช้ำจากบุคคลที่อ้างตัวว่าเป็นผู้รอบรู้พระคัมภีร์อย่างทะลุปุโปร่ง คนเหล่านั้นคิดว่าเพียงดูความหมายจากภายนอกของพระคัมภีร์ก็ เพียงพอแล้ว แต่ดูจะเป็นเรื่องง่ายเกินไปครับท่านทั้งหลาย เพราะภายในของพระคัมภีร์ยังมีความหมายลึกซึ้งที่ซ่อนอยู่ พวกนอสติกก็เป็นเช่นนั้น พวกเขาถือว่าการฟื้นจากความตายนั้นได้ผ่านพ้นไปแล้ว เป็นเหตุให้ทำให้ความเชื่อของบางคนไขว้เขว ไป พวกเขากล่าวว่า วิญญาณมนุษย์จะกลับไปสู่ความสว่างแห่งความรู้ หลังจากที่ได้ไปพบกับความมืดในแดนคนตาย เราปฏิเสธไม่ได้เลยว่า ฟิเลทัสและเพื่อนๆของเขามีความก้าวหน้าเกินคนรุ่นเดียวกันในเวลานั้น แท้จริงแล้วความโอหังของคนเหล่านั้นเป็นเหมือนมะเร็งร้ายที่ซ่อนตัวอยู่ในร่างกายคนที่แข็งแรง บรรดาคนที่ได้รับผลกระทบจากพวกเขาต่างไขว้เขวไปจากเป้าหมายดั้งเดิมที่มีอยู่ ไม่ว่าจะเป็นการสั่งสอนหรือการดำเนินชีวิตอยู่ในความบริสุทธิ์ สิ่งที่ประชากรของพระเจ้าต้องการไม่ใช่คำอธิบายใหม่ๆของการฟื้นคืนพระชน แต่หากแต่ต้องการประสบการณ์กับฤทธิเดชของการฟื้นคืนพระชนต่างหากนั่นคือประสบการณ์ที่ประชากรของพระเจ้านั้นต้องการสัมผัส ข้อคิดเช้าวันนี้ข้าพเจ้าต้องการรู้จักพระองค์และได้รับประสบการณ์ในฤทธิเดชเนื่องในการที่พระองค์ทรงคืนพระชนนั้นและร่วมทุกข์กับพระองค์คือยอมตั้งอารมณ์ตายเหมือนพระองค์ ฟิเลทัสแปลว่าน่ารักใคร่ ขอพระเจ้าอวยพรเราทั้งหลายทุกคนอาเมน